สวัสดีค่ะ บ้านในสวนสไตล์โมเดิร์นนะคะ ขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ บรรยากาศดีๆเลยนะคะทุกท่าน ตัวบ้านก็ตกแต่งไว้อย่างสวยงามทั้งภายนอกภายในและบรรยากาศรอบบ้านนะคะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนจริงๆค่ะแปลงนี้นะคะ พื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวา มีบ้านให้หนึ่งหลัง มี สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับแขก และ หนึ่ง โรงรถนะคะ มีชั้นเทอเรสสำหรับมองบรรยากาศเขาเขียว เขาชมพู่อยู่ใกล้เขาฉลากนะคะ อยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ที่ดินอยู่ใกล้ๆกับอ่างเก็บน้ำบางพระ บนพื้นที่นะคะ มีต้นไม้ทั้งไม้ผลหลากหลายชนิดเลยนะคะ มีกระท้อนมะม่วงขนุนชมพู่นะคะ ซึ่งสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตกันล้านได้แล้วด้วยค่ะทุกท่าน นอกจากนั้นก็ยังมีไม้ดอกไม้ประดับอีกเพียบเลยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นเลยค่ะ ภายในรอบๆบ้านนะคะ ปลูกต้นไม้ไว้เยอะเลยค่ะ ธรรมชาติสุดๆนะคะ เจ้าของต้องการขายเพราะว่าเจ้าของอยู่คนเดียวค่ะ ต้องการที่จะไปทำธุรกิจกับครอบครัวนะคะ จึงต้องการผู้ที่จะเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของดูแลบ้านสวนหลังนี้นะคะ สไตล์ธรรมชาติเหมาะสำหรับผู้ที่รักธรรมชาติและชอบความเป็นส่วนตัวนะคะ ไว้ชมเสียงนกนานาชนิดค่ะ อยู่ท่ามกลางสวนธรรมชาติเลยนะคะ ตัวบ้านสวยพร้อมอยู่ค่ะ ทำเลดีด้วยนะคะ ห่างจากโรบินสันศรีราชาเพียง ห้าจุดแปด กิโลเมตรค่ะ ห่างจากโรงเรียน สี่จุดห้า กิโลเมตรนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลศรีราชา โรงเรียนดาราสมุทร ห้าจุดห้า กิโลเมตร ราคาบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ สามล้านห้าแสนบาทค่ะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ มีเบอร์โทรสำหรับการติดต่อผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ นัดชมแปลงจริง สถานที่จริง บรรยากาศจริงก่อนได้ค่ะ บรรยากาศดีๆอย่างนี้นะคะ ลองเข้าไปรับชมดูก่อนได้เลยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ สำหรับวันนี้ JK โนราไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ